เฮ้ยเจ๋งว่ะ กระโดดลงมา กิกี้ กิกี้ โอ้ยมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันตีกิกี้เราเหรอ เรียบร้อยครับผม กิกี้ level up โอ้ยชอบชอบชอบเกมนี้สามารถเอาไดโนเสาร์มาต่อสู้ได้ฮะ เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว mobilelooper ทุกท่านอยู่ผม nutyo ในรายการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นครับ และวันนี้ก็มีคนแนะนำเกมนี้เข้ามาครับ กับเกมนี้มีชื่อว่า Fallen World Jurassic Survival ครับผม อันนี้เขาแนะนำเข้ามาให้ผมได้ลองทดสอบเลยนะฮะ ตัวเกมรู้สึกว่าจะเป็นแนวเอาชีวิตรอดคล้ายๆพวก Last Day on Earth อะไรพวกนี้ฮะ แต่ผมเห็นว่าดู teaser แล้วแบบน่าเล่นมากๆ อันนี้ครับเริ่มเกมมาดูภาพ แล้วเขาให้เราแบบหมุนจอแบบตามหาด้วยนะ ว่าตอนนี้เราอยู่ในไหนนะฮะ แล้วเราก็ค่อยๆกดไปเลย ดูภาพ เมื่อเริ่มเกมเข้ามาครับ เขาก็จะมีให้เราสร้างตัวละคร ซึ่งก็เลือกได้สองเพศ ชายและก็หญิงนะฮะ ก็จะมีปรับได้ ปรับสีผิวได้ถึงสี่ระดับ แล้วก็ปรับทรงผมอ๋อมีอัฟโร มีหัวโล้น อันนี้เนี่ยอันนี้ดูเท่ดีนะ แล้วก็เลือกสีผม ว้าว เอาสีอะไรดี สีดำแล้วกัน แล้วก็ อ๋อ มีหนวดเคราด้วยฮะ หรือว่าจะเป็นรอยแผลเต็มตัว มาเดี๋ยวเราไปเริ่มพร้อมๆกันนี่แหละฮะ เราต้องตั้งชื่อก่อนนะ nutyo โย ไป โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันครับผม อันนี้เมื่อเราเดินมา ก็จะบอกว่าอะไรนะ โอ้ so hungry หิวเหลือเกิน ต้องหา food หาอาหารโดยเร็วที่สุด เพราะให้เราไปที่ panel ตรงนี้นะครับ มีอาหารวางอยู่ จัดไปกินอาหาร เรื่องภาพอะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะ ภาพฉากนี่สวยมาก แล้วก็รูปแบบการเล่นจะคล้ายๆพวก Last Day on Earth อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้นะฮะ แต่เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราต้องไปดูกัน ซึ่งจริงๆแล้วผมดูจากตัว gameplay ตัวอย่างเนี่ย มัน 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 มันมีลูกเล่นให้เล่นเยอะมากเลยนะ อันนี้ให้เราอ่านอะไร Alien War ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับผม เป็นหนังสือพิมพ์เก่า โอ้ ประตูเปิดแล้ว โอ้ เดินไปครับผม วิ่งไป เราเจอกับศพ ให้เราเก็บ โอ้โห น่ะ ชุดใส่ ใส่ชุดพร้อมแล้วนะฮะ ก็ออกลุยต่อ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตีเข้าไป ตีเข้าไป เห็นไหมครับ มีตัวละครออกมาเท่มากเลย ซอมบี้ ชื่อเกมมันแบบว่า Jurassic Survival ก็คือต้องมีพวกไดโนเสาร์ด้วยดิ แล้วก็มีพวกซอมบี้กลายพันธุ์ด้วยเหรอเนี่ย เป็นการผสมผสานหลายอย่างเลยนะครับเนี่ย โอ้ เจอลมแรงครับผม พายุปลาบึกหรือเปล่า อ้าว มาแล้วครับ ไดโนเสาร์ เราจะทำยังไงดี ย่องก่อน ย่องก่อน อ๋อ ภาพทำโอเคเลยนะเนี่ย ตอนนี้ไดโนเสาร์กำลังกินศพคนอยู่ เราจะทำยังไง เอาวะ เชโด บอส บอสมา วิ่งหนีกัน วิ่งหนีกัน ภาพ slow motion ขับ เรียบร้อยครับ โดนแดกเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็สะบัดหางอีก เอาล่วงครับผม เกมเนี่ย เหมือนคนที่ส่งมาให้ผมลองเล่นนี่น่าจะเป็นเหมือนผู้พัฒนาจากจีนจากต่างประเทศนะฮะ เขาบอกว่าเวอร์ชันภาษาไทยจะเปิดวันที่ สิบ มกราคม ไม่รู้ว่ามีภาษาไทยเลยหรือเปล่า หรือแค่เปิดให้โหลดในไทย แต่ตอนนี้ผมก็เข้าไปใน Play Store มันก็โหลดได้นะเนี่ย โอเคครับผมก็สามารถเลือกความละเอียดของภาพได้ว่าจะเล่นแบบไหนเราสเปคแรงแล้วเราจัด Super เอช ดี ไปครับผม โอ้ nutyo โยนอนอยู่ตรงนี้ อารมณ์เหมือนดูแรงโก้เลยป่ะ <laughs> เออ พูดถึงดูแรงโก้นี่บอกว่า เขาบอกว่าใกล้จะเปิดตัวจริงๆแล้วนะฮะ ในไทยน่าจะประมาณเดือนกุมภา ใครที่รอจนแก่แล้วอะ มารอประมาณสองปีอะ ก็จะได้เล่นกันแล้วนะฮะ แต่หลายๆคนก็คงเล่นเซิร์ฟนอกกันหมดแล้ว โอเค กลับมาต่อครับ หรอก เรามาอยู่ที่เกาะอะไรสักอย่าง มีคนอยู่ด้วยนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ อ๋อ มีซอมบี้ โอ้ ระวังด้วยล่ะ วิ่งเข้าไปครับ โอ้ย มันมีปืน เราเอาไม้ตี เอาไม้ตี ตีเข้าไป ตีเข้าไป โอเคครับผม น่าจะเป็นการสอนการเล่นเบื้องต้น อันนี้วิ่งเข้ามา มีตัวหนึ่งแล้วครับ เขาบอกว่า main story ให้ stealth kill stealth kill ให้นั่งยองๆครับผม นั่งยองๆ แล้วก็ย่องเข้าไป ย่องเข้าไป แล้วก็ตีจากข้างหลัง โบะเข้าไป นั่นนะฮะ ทีเดียวตายครับผม อันนี้ก็ให้วิ่งกลับมา เปิดกล่อง อ่า เอาของออกมาจากกล่อง level up ครับ ให้ ให้เราทำอะไร อ๋อ ให้เราซ่อมบ้านนะผม ซ่อม อ่ะ มานั่งซ่อมก่อน ซ่อมทั้งหมดสาม สามอันใช่ไหม อ๋อ นี่เรา เราไม่ต้องทำอะไรมากเนี่ย เราวิ่งตามไปเรื่อยๆครับ ซ่อมเสร็จแล้วจ้า ซ่อมเสร็จแล้วก็ไปเก็บหิน ขอเก็บหินตามพื้น เหมือนกันเลยฮะ รูปแบบการเล่น เพียงแต่ผมคิดว่าเกมเนี้ยภาพออกมา ภาพทำออกมาได้สวยงามมากเลยครับ ดูต้นกล้วยดิ ใช่ต้นกล้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ให้เราไปเก็บบูปรินท์ จากไอตัวซอมบี้นี้ โอเค ได้บูปรินท์มาแล้วฮะ แล้วก็คราฟขวาน ใช้ไม้ห้าอัน ใช้หินสามอัน ช่วงแรกๆเหมือนเป็นการสอนครับ ไม่มีอะไรมาก เอ้า ตัดต้นไม้ ตัดต้นกล้วย โอ้ ได้วูดมาสามอันนะผม รู้สึกว่าจะไม่ใช่ต้นกล้วยละ เป็นต้นกล้วยจริงๆจะไม่ใช่ไม้นะครับผม พาเราวิ่งมาตรงนี้ อะไรวะ เหมือนจะได้ยินเสียงฝูงซอมบี้ครับผม ให้เราทำอะไรต่อ ไม่ได้ยินเสียง ให้เราต้องตั้ง barricade barricade เราก็ใกล้พัง เราก็ต้องซ่อมอีก ซ่อม barricade ไปก่อนนะ อ๋อ ตั้ง barricade เสร็จแล้ว ยังไงต่อ มาว่ะ คล้ายๆกันนะฮะ ปกติมันจะมีพวกซอมบี้มาบุกฐานทัพของเรานี่ก็จะเหมือนกัน ระหว่างนี้เราก็ โอ้ย เพื่อนเรามีปืน เราต้องออกมาช่วยตี ไอตัวใหญ่มาด้วย โอ้โห มันตีผมว่ะไอตัวใหญ่ แต่ยังไงก็ต้องแลกครับ เลือดเรายังลดไม่เยอะ มันตีเราเบา น่าจะเป็นอยู่ในโหมดฝึกสอนอยู่ โอ้ย ตัวใหญ่มา โอเค เรียบร้อยครับผม อ๋อ มา หาของที่เป็นประโยชน์ เฮ้ย ระวัง โอ้ย มันช่วยเหลือเราครับ เพื่อนเราโดน โอ้ ล้มไปฉาก slow motion โอ้ เป็นยังไงบ้าง โอเค เกิดอะไรขึ้น เป็นไงบ้างครับผม น่าจะไม่ไหวแล้วฮะ อันนี้ก็ ให้เรามาเก็บเบอร์รี่ ใครที่เคยเล่นเกมพวกนี้อยู่แล้ว มันก็จะรู้อยู่แล้วครับ พื้นฐานของเกมนี้คือ เป็นการเอาชีวิตรอด เก็บของป่า สร้างบ้าน สร้างของคราฟอาวุธนะครับ เก็บเลเวลให้เยอะๆ แล้วก็อัปเกรดไป โอเค เอาเบอร์รี่มาให้ครับ แล้วก็ไปเถอะ ไปหาที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้ ไป พากันไปครับผม วิ่งตาม วิ่งตาม อ๋อ โดนกัดอย่างนี้ จะรอดไหมเนี่ย จะกลายพันธุ์หรือเปล่า ถอดหมวกแล้ว โอ้ เป็นอะไรบ้างเนี่ย มันบอกมันไม่เคยโดนกัดมาก่อน ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราจะ ทำแคมป์ไฟให้นะฮะ อันนี้เราต้องกินก่อนเพิ่มเลือดให้ตัวเอง แล้วก็ไปซ่อมแคมป์ไฟ รีแพร์ น่าจะต้องหาของมาช่วยเหลือเพื่อนครับผม ก็จุดไฟ ใช่ไหม จุดไฟแล้วก็ใช้ไม้ อ๋อ ต้มของอยู่ครับผม แล้วก็มาดูเพื่อนต่อ อ๋อ โห เกมนี้เป็นเกมออนไลน์ด้วยนะฮะเนี่ย เราสามารถคุยกับผู้เล่นคนอื่นได้ทั่วโลกเลย ไม่รู้เขาอยู่แมปไหนกันบ้างเนี่ย นี่เรายังอยู่ช่วงติวเตอร์อยู่ครับ วิ่งไป อันนี้น่าจะซ่อมสวนไปปลูกผัก ใช่ไหม Rebuild Garden Plant Seed แล้วก็เอาเมล็ดไปปลูก โอเค ปลูกผักเสร็จแล้ว โอ้ เกิดอะไรขึ้นฮะ เพื่อนเรา อ้าว ชัดเลยฮะ โดนกัดแล้ว เออ เจอติดเชื้อแล้ว เราต้องทำยังไงดี ไปดู เป็นไรบ้าง อู นี่ไงครับ หน้าเปลี่ยนเลย คุยไม่รู้เรื่องด้วย อาร์ค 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 ตีตรงนั้นน่ะ ตียับเลย <laughs> เออ น่าสงสาร เรียบร้อยฮะ เพื่อนเราก็เสียชีวิตไปแล้ว โอเคครับ เธอได้จากเราไปแล้วตอนนี้ เราก็ต้อง เราจบติวเตอร์เรียบร้อย chapter วัน ครับผม ผู้รอดชีวิต แล้วเราจะต้องทำอะไรต่อ น่าจะเข้าสู่ระบบการเล่นจริงจังแล้ว ซึ่ง อุ้ย เอาว่ะ มีต่อครับผม วิ่งไปเลยเหรอ ให้อาหารเหรอครับ นี่เราเอาอาหารให้ไดโนเสาร์แล้วเนี่ย หุย มันกลับมาแข็งแกร่งแล้ว เฮ้ย เหมือนเราจับมันได้ครับผม ตั้งชื่อให้มันก่อน ชื่ออะไรดีอะ ชื่อกิกิแล้วกัน กิกิ อ๋อ กลายเป็นสัตว์เลี้ยงเลยเลย แค่ใกล้ตายแล้วเอาอาหารให้นะครับผม อันนี้ให้เราไปให้คะแนน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เรากำลังเล่นอยู่นะ กิกี้ กิกี้ไปไหนอะ อ๋อ <laughs> เราสามารถกดเข้ามาดูไดโนเสาร์ของเราได้ด้วยฮะ นี่คือ skill ของมันเหรอ Lower Pet Depth สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Weak Spot Attack Ignore โอ้ Very good เลยฮะ Dive Strike คือท่าโจมตีของไอตัวนี้ แล้วเราอยากจะขี่หลังมันยังไงอะ อันนี้มันวิ่งตามเรามาเลยฮะ นี่เราเก็บของก่อน คุยขยะครับผม เฮ้ย เป็นเกมที่ผมคิดว่าน่าสนใจมาก เดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆดูนะฮะ เหมือนตอนนี้เราดูแผนที่นะครับ ด้านขวานี่ minimap จะมีพวกขยงขยะให้เราเก็บเต็มไปหมดเลย take all แต่ว่าตอนนี้รู้สึกของเราจะเต็ม ต้องไปนั่ง craft กระป๋องกระเป๋าก่อนป่ะ อาโม นี่ครับต้อง craft กระเป๋าก่อน หาหญ้า ไปเก็บหญ้าก่อนครับผม เก็บหญ้ามากินครับ ทุย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ได้หญ้าเหมือนกันครับผม มา craft กระเป๋าก่อน เป็นอันดับแรก ใส่เชือกกับหญ้าเราก็จะได้กระเป๋าแล้วครับผม แล้วตอนนี้ อ่า ช่องเก็บของเราเพิ่มมาสี่ช่อง ในหน้านี้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวละครของเรา ก็จะมีบอกว่าเราใช้อาวุธอะไรอยู่ มีไอเทมอะไรบ้าง ค่าพลังงานเท่าไหร่นะครับ มีค่าความหิวข้าว หิวน้ำ ซึ่งก็มีอาหารอยู่ แล้วก็ค่าพลังโจมตี อืม ทำออกมาได้โอเคเลยครับผม ส่วนด้านบนก็จะเป็นเมนูคร่าวๆ ซึ่งมีอะไรบ้างเนี่ย มี shop ด้วย ขายของ อ๋อ ขายชุดประทังชีวิตครับผม รวมไปถึงพวกวัตถุดิบต่างๆ มีอาวงอาวุธด้วย โอ้โห สำหรับสายเติมนะฮะ เติมไปได้ แต่ผมว่าค่อยๆเล่นไปก็ได้อยู่ เฮ้ย ขี่ได้ด้วย โอ้ สุดยอด พอขี่เสร็จ ผมต้องไปหาตัวมาฆ่าแล้วล่ะ เฮ้ย นี่นี่เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว กัดมัน กัดมันลูกพ่อ ได้ ได้ ได้ชุด เฮ้ย ไม่ไหวอ่ะ ไหวปะเนี่ย ทำไมกัดเบาจังลูก ตอนเราขี่อยู่จะเป็นการใช้เลือดของกิกี้นะครับ ของไดโนเสาร์ของเรา โอ้ไดโนเสาร์เราไหวไหมเนี่ย ไดฟ์ชุด เออ โอ้ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ กระโดดลงมา กิกี้ กิกี้ โอ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันตีกิกี้เราเหรอ เรียบร้อยครับผม กิกี้ level up โอ้ย ชอบ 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 เกมนี้สามารถเอาไดโนเสาร์มาต่อสู้ได้ฮะ ตอนนี้กิกี้เราเลเวลสองแล้ว ช่วยเราสู้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมเก็บเบอร์รี่ก่อน น่าจะจำเป็นครับ แล้วก็เก็บของจากใน อ่า เก็บจากพวกซอมบี้ด้วย โอ้ เก็บชิ้นส่วนไว้ก่อนนะ น่าจะไว้ทำอะไรได้หลายอย่าง นี่ซักศพ โอ้โห เฮ้ยแจ่มเลยอะ สุดยอดฮะ ผมว่าหลังๆถ้าเราเล่นไปเนี่ยเราสามารถจับไอ้พวกไดโนเสาร์โหดๆมาช่วยได้มากกว่านี้นะเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะลอง เดินออกไปจากแมปนี้ดูแล้วกัน เราขี่เจ้ากิกกี้ของเราก่อนนะครับ เป็นเวโรซีแรปเตอร์ ชอบมากเลย มันมีให้ให้อาหารมันด้วยนะ การเลี้ยงสัตว์ของเราเนี่ย ถ้ามันหิวอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาอาหารให้มันด้วยนะครับ ซึ่งไอ้แรปเตอร์ตัวนี้มันกินเนื้อ ใช่ไหม เนี่ยเราก็เอาอาหารให้มันครับ แล้วก็สามารถอัพนู่นอัพนี่ได้ด้วยนะ เรียน skill เรียนอะไรเหมือนแบบ โอเคเลยอะ เหมือนเราเป็นคนเลี้ยงสัตว์เอาไปต่อสู้ เนี่ยก็วิ่งไป อันนี้เขามันจะมี quest ให้เราทำไปเรื่อยๆนะ มันจะบอกว่าให้เราไปที่อะไรเนี่ย มิลิ Militia Post นี่เราก็วิ่งออกมาครับผม วิ่งข้าม map ออกมา รอรอโหลด map นิดนึงนะฮะ นี่ ก็จะมี อันนี้คุ้นๆกันนะฮะ ถ้าใครเคยเล่นเกมแนวนี้มันก็จะมีค่าพลังงาน ถ้าเราวิ่งไปไกลๆเนี่ย มันจะต้องใช้ค่า energy ครับ แล้วเขาบอกให้เราไป Military Post เราก็วิ่งไปที่นี่เลย รู้สึกเหมือนว่าจะไม่ต้องใช้พลังงานเนาะ อ๋อ นี่ไง มีการเข้าไปล่าของแบบทีมก็ได้ หรือจะเป็นโซโล่ ตรงนี้ใช้พลังงานในการเดินมานะฮะ เข้าไปคนเดียวก็ได้ ขอลองดูหน่อยแล้วกัน แต่นี่เราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะเนี่ย เอาละฮะ มาถึงแล้วฮะ เดี๋ยวเรากดลงก่อน กดการจะขี่สัตว์หรือลงจากสัตว์นี่ ตรงนี้ได้นะฮะ เอา เอาจุย โห กระโดดลงมาดีข้ามแมปเลยฮะ เวรกรรม เอาใหม่ เอาใหม่ เข้าไปครับ continue คือเข้าไปรอบนึงเนี่ย มันจะเป็นการเข้าไปหาของได้นะครับ แล้วซึ่งเมื่อกี้จะเห็นว่ามันมี reset ด้วย ก็คือถ้าเราไปแล้วไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็ reset ไปนะฮะ แล้วก็ของพวก material พวกทรัพยากรต่างๆ ก็จะวนกลับมาใหม่ มันจะมีระยะเวลาอยู่ครับผม ในการเข้าไปหาได้ทีนึง นี่ครับ อันนี้มันหันหลังอยู่ อุ้ย มีไดโนเสาร์ตัวเล็กครับผม ตีมัน ตีมัน ช่วยกันหน่อยลูก ลองดูทีว่าตัวเล็กนี่ได้อะไรนะฮะ อ๋อ มีเนื้อ ดีครับ เอาไว้ให้ ให้ให้ raptor เรากิน เฮ้ย อย่าเพิ่งหันหน้ามา อู้ มันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้ว ตัวเล็ก ตีมันเร็ว raptor กัดมัน นี่เหมือนเรามาหาเนื้อนะครับผม ตกใจหมด อ่ะ หาทรัพยากรนะผม อ๋อ ทุบเหล็กได้ไอ้นี่ด้วย เก็บกอจิเบอร์รี่ก่อนนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเราเข้าข้างหลังครับย่องก่อนย่องก่อน raptor เบาๆนะอย่าเอะอะอย่าเอะอะบอกว่าอย่าเอะอะ ตัวเล็ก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 อุ้ยมันเห็นเราอีกแล้วกำลังจะย่องเลย อืม level up level up โอ้ย get rock get rock อ๋อมีหนังด้วยอ่ะ เก็บหนังจากตัวเล็กได้ครับตอนนี้ผมบวกบวกละบวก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  เฮ้ยกวางว่ะ อ๋อ วิ่งหนีละเดี๋ยวเราจะ stealth เข้าไปข้างหลังครับไอตัวเล็กอย่าเพิ่งเห็นแม่งเห็น raptor อีกแล้ว ต้องเอา raptor กลับไปเก็บบ้านนะ ของก็จะเต็มครับผม ไม่รู้แหละตีแล้วล่ะไม่ต้องไม่ต้อง stealth แล้วฮะ บวกเข้าไปเลย เฮ้ยเจอ raptor raptor อุ้ยเขาชาร์จ สู้ลูกสู้ลูกสู้ลูกสู้อุ้ย raptor เลือดเยอะ กัดทีละหนักด้วย สูสีแล้วฮะตอนนี้ มันหนีด้วยมันหนีมันหนีจะตายแล้วหนีเหรอ ตอนนี้รู้สึกว่าชุดเกราะกับอาวุธผมใกล้แตกแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนี่ไงอาวุธใกล้พังแล้ว สวยแล้วฮะ โอ้ได้กางเกง raptor เป็นสัตว์ใหญ่ซึ่งให้ item ดีเลยนะมีแค่ได้กางกงกางเกงมา เดี๋ยวผมใส่กางเกงก่อนนะ ตัวเก่านี่ก็ ทิ้งไป อ้าวไม่เอาดิตัวใหม่ดิ ตัวนี้ทิ้งไปไม่ใช้แล้วฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าทีมเรา บาดเจ็บ บาดเจ็บทั้งคนทั้ง raptor เลยฮะ ได้เนื้อมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ raptor รับประทานเนื้อ รับประทานเนื้อแก้หิวแต่ว่า ไม่ได้ช่วยให้เลือดเพิ่มนะฮะ เบอร์รี่อยู่ไหน เฮ้ยตรงนี้ผมเห็นมันมีกล่องใช่ป่ะอ๋อนี่ไงมีกล่องครับผม เปิดกล่องมาได้ประตูตะปูแล้วก็อันนี้เป็นน้ำยาอะไรเอ่ย antibiotic โอ้ ของไม่พอแล้วอ่ะ อันนี้ทิ้งไป โอเค เพื่อนๆก็คงจะพอรู้รูปแบบการเล่นของเกมนี้แล้วครับ มันก็อารมณ์แบบพวก Last Day on Earth Jurassic อะไรเกมเก่าๆที่เราเคยเล่นกันมาตอนนี้ หมัดล้วนๆแล้วครับ ต่อยมัน หมัดเพียวๆ ก็หวังว่าใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับผม และถ้าใครที่อยากให้ผมเล่นต่อก็ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือใครที่เล่นอยู่แล้วก็ มาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบการรีวิวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน ตอนนี้ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขี่ raptor แล้วรู้สึกช้าไปหมดเลย ทางไปใต้ ได้เอา โดดลงมาแล้ว อย่างเท่ ต่อยมันลูก ต่อยไดโนเสาร์เหยียบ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 หมัดปบ